สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะปิดเทอมแล้วครูจะพามาเที่ยว เขาเรียกว่าอะไรถ้ำนาคาใช่ไหม ครูมีเพื่อนหนึ่งคนชื่อกิ๊กเพื่อนกิ๊กนะคะ เพื่อนแอป แล้วก็ครูปูนะคะ เห็นคลิปนี้แสดงว่าครูรอดนะลูก จากตอนแรกครูจะไม่รอดนะจ๊ะ
เราได้นัดเพื่อนไว้ 9 โมงนะคะ เพื่อที่จะถึงอุทยานประมาณ 11 โมงอ่ะ ไปกันเลย
สวัสดี
ก็ขึ้นไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ให้ขึ้นเพราะว่ามันบ่ายบ่ายกว่าแล้วอ่ะ
เราถึงอุทยานนะคะ เราก็แจ้งหลักฐานการจองและการฉีดวัคซีน แล้วก็ซื้อตั๋วขึ้นไปค่ะ 10 บาทก็คือค่าประกันชีวิตนะคะ 20 บาทก็คือค่าเข้าอุทยานค่ะ
ตอนนี้เรากำลังขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน ใช่เรารีวิว เรามากับเพื่อนเรา4 คน แอป แล้วก็ปู แค่เดินมาก็เหนื่อยแล้วค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย
มึงเดินมา30 นาทีไม่เหนื่อยใช่ไหม
ทางเดินก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน
มีสองฝั่ง ฝั่งตรงไหนของเธอ
ฮะ ก็เลือกเลย หลังเต่าใช่ไหม ลอดท้องเต่า ขอพรให้อายุยืนนะ เฮ้ยเหมือนเต่าจริงๆ นี่ไงหัวเต่า อันนี้ก็ตัวเต่า อันนี้ก็เต่าสองตัว ของเต่านะคะทุกคน
แม่ข้างไหน เหมือนเราเดินย้อนกลับไปกลับมาเลย
นี่ไง มันเป็นทางเดินมันไม่ย้อนหรอก โอ้ยต้องเหมือนเต่าจริงๆนะ แล้วก็หัวเต่า
แม่
กูเห็นเต่าแล้ว กูลอดท้องเต่ามาแล้ว
มาดูเต่าเหรอ มาดูเต่าเหรอ
กูลอดท้องเต่ามาแล้ว
ยังไงกูก็จะมีที่ไป
เหนื่อยก็พักนะ
ได้ไหนนะคะ
ได้
แมนไปทางนี้ก่อนนะ
มึงจะไปจริงเหรอ มันจะโผล่ไหมล่ะ
โหก็มีไง
โอ๊ย ไม่ มาเดินมา ข้างหลัง ไหวไหม
ชิว
ใครบอกให้พามาลำบาก
รู้ใครชวน
ใครพามาลำบาก อันนี้ก็คือหัวแรกนะคะทุกคนแต่รูป จุดแรก เขาบอกว่าห้ามสัมผัส เหมือนจริงๆ ไปต่อค่ะ
3
ภายในถ้ำแล้วนะคะทุกคน
แต่มันมองเหมือนเรือ
ก็เหมือนนะ เหมือนแบบ เหมือนเกล็ด
เย็นตรงนี้ค่ะช่วง ป่าเย็นนะ
ถ้ำนาคาเรียบร้อยครับถึงปากถ้ำแล้วครับในเวลา
คุณยายเก่งมาก
4 นาฬิกาครับ
อันนี้ก็หัวนาคาหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้ำปู่วัง เจดีย์หลวงปู่วัง ก็จะเป็นหน้าผาเหมือนกัน
เรากำลังจะหลงป่ากันนะคะ
คือตอนนี้เรากำลัง
เนื่องจากเราไม่มีไกด์นำทาง เรานำทางตัวเอง
เราไม่มีใจ เรานำทางตัวเอง เรากำลังหา
เราก็เดินทางตามดาว
ที่ไปว่าจะไปตรงไหน คือตอนนี้ก็ลอง ว่าตรงนี้จะเป็น เจดีย์ หาข้างบน ดูป้ายก่อน
ถูกกับเดามาได้ไป
ปู่เสา ถ้ำหลวงปู่วัง เย้เราก็เจอทางลงแล้วนะทุกคน ทุกคน มันเย็นมาก คือแบบเรามาตอนนี้ประมาณบ่าย 2เนาะก็คิดตอนแรกก็คิดว่ามันร้อน ขออภัยในความมือสั่น เขาเดินลงบันได คือเย็นมากนะคะ ยุงก็ไม่ค่อยมีนะเอาจริง
ถือว่ามีแมงวัน
แต่ว่าทางมันชัน อยู่ โอเค อ่ะไปต่อ เราก็ต้องลอดไปนะคะทุกคน ไปสักการะ น้ำก็จะตกอยู่ตลอดเวลาวันนี้ฝนไม่ตกนะแต่ว่ามีน้ำตก ออกมา
ถ้าจะมี เป็นรูปของกระโหลกไม่ได้เป็น ถ้าอยู่มุม นั่นน่ะมุมเดียว
เออ สู้ ทีนี้เราก็จะ ไต่ลง เอ้าตอนเราขึ้นมาทางนี้ไหม
ไม่คนละทางอันนี้เป็นแค่ทางลง
หรอ
ไปจับดีๆครับ
โอ้ ขัดอ่อน มันคือยังไงมันล่ะ
ค่อยลงเด้อ
ถ้ามันลื่นอ่ะ อ๋อมันมีอันนี้อยู่ แอบเธอก็ถ่ายด้วย
เอาถ่ายเนาะ
โอ้เดี๋ยว เอ้าแมส โค adventure สุดๆเลยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเด้อ
ไอแดนทำอะไรเนี่ย เขามีเชือกให้จับ
แล้วหนึ่ง
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว
รูดแล้วหนึ่ง หันหลังลงเอออยากได้ภาพสวยๆไหม
โอ้ยแม่ดิกระเดะอื้อ
ทิ้งทิ้ง
สนุกอ่ะ ขอทางแบบนี้ตลอดเลยได้ไหม ไม่อยากเดิน
ไป
กูไปก่อนนะ
ใจ สู้หรือเปล่าทำไมไม่หันหลังอะ กิ๊ก
ก็ละ
เออหันหลังดิ
ว่าแล้วทำไมขาลงเขามีขาขึ้นมีพัดขาลง
เขาทิ้งพัด
มันทิ้งมันลำบากลงได้
เมื่อเขาเจ็บตีนนะคะทุกคน เฮ้ย
โอ้โชว์ความฟิตครับ
เราจะเจอช็อตเด็ดหรือเปล่าครับ ถึงน้ำตกแล้วนะคะทุกคน คือดีมากทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหลุมนะ ระวังนะเผื่อมันลื่น โอ้ยดีมากเลยทุกคน ระวังนะ คน
มาแล้วนะ
ใกล้กลับแล้วค่ะ ใกล้กลับแล้ว อ๋อ เดี๋ยวจะตัดเป็นโซโลใช่ไหม เมื่อเราเห็นหลังเต่าก็แสดงว่าเราใกล้ถึง จุดเริ่มต้นแล้ว บ๊ายบายพี่เต่ากลับแล้วนะ สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวถ้ำนาคานะคะ ก็พา กันจองเขาเรียกว่าอะไร ต้องมีการจองผ่านแอปก่อนนะ ถึงจะสามารถเข้าได้นะคะ ก็ระยะทางประมาณ 4-5 กิโล ไป 2 กิโลกับอีก 2 กว่ากิโล คือเราแวะน้ำตกด้วยเมื่อกี้นี้ ก็เลย บวกไปอีกไปกลับอีก 600 นะคะ ก็สามารถติดตามใน เพจอุทยานได้นะคะสำหรับคลิปนี้ ครูลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ดูเหงื่อดิ เหนื่อยมาก บ๊ายบายจ้า อย่าลืมกดติดตามให้ครูด้วยนะ